หาากทำจักรกับปะตวะทับหกทำจักรกับปะวัตนสูตรเอวามเมสุตังเอกังสมัมย,ยังพระขาวาพาลานศิยังวิหารติอสศป,ปตเนมิคาทาเยตตะละโขพระขาวาปัญจวัคคีเยพิขูอามันเตสิเทวะเมพิขเวอันตาปะภาชิเตนะนะเสวิตัพาโยจายังกาเมสุก,กามสุขันลิกานุโยโคหินโนคัมโมโปรทุชนิโก อนาริโยอนัตถสันหิตโตโยจายังอตตกิละมาฐานุโพโคทุกโขอนาริโยอนัตถสันหิตโตเอเตเตพิกขเวอุโพอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตัาคเตนะอภิสัมพุทธาจากขู่การณียาณการณีอุปัสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กัตมาจะสาพิคเวมัชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจะขู่การณียาณการณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวตติอยเมวะอริโยอตทังคิโกมะโคเสยยะถีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกโปสัมมาวาจาสัมมากัมมโตสัมมาอาชิวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ ยังโขสาพิขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตเณรอภิสัมพุทธาจักขุกัลณียานักกัลณีอุปสามายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอีทางโขปันณะพิขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชรลาปิทุกขามะระนำปิทุกขังโสกปะเลเทวะทุกขะโทมะนาสุป,ปายาสาปิทุกขา อปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิตวิปปโยโคทุกโขยำปิกฉังนะละพติตามปิกทุกขังสังคิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาอีทางโขปณะพิกเวทุกขะสม,มุทัยโยอริยสัจจังยายังตันหาโปโนภวิกานัน,นทิลาคาสหาคาตาตตะต,ตะตตะลาินานทินีเสยยะถีทางกามตันหาภวะตันหา วิภาวะตัณหาอิทางโขปันณะพิกเวทุกขะนิโ,โรธอริยัสัจจังโยตัสาเยวะตัณหายะอเสสะวิลาคะนิโ,โรธจาโคปตินิสโคมุติอานาลโยอิทางโขปันณะพิกาเวทุกขะนิโรธคามินีปฏิปัาอริยัสัจจังอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมะโคเสยยถีทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากมัมมโตสัมมาอาชิวะสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสม,มาธิอิอีทางทุกขังอริยสัจจ์อริยสัจจันติเมพิกขเวปุปเพอันนุสุตเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัปปาทิญาณังอุทัปปาทิปัญญาอุทัปปาทิวิชาอุทัปปาทิอาโลโกอุทัปปาทิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปะรินเยยันติเมภิกขะเวปุบเพอันตุสุเตสุธรรมเมสุจากขงอุทัปาธิยานังอุทัปธิปัญญาอุทัปธิวิชาอุทัปาทิอาโลโกอุทัปธิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปะรินยาตันติเมภิกขะเวปุบเพอันตุสุเตสุธรรมเมสุจากขงอุทัปาทิยานังอุทัปธิปัญญา อุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทางทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอันนณุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทางทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังบาหาตัพพันติเมภิกขะเวปุเพอันนณุสุเตสุธรรมเมสุ จักขงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโขปนิทางทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหีนันติเมพิกขเวปุกเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาทิ อิทางทุกขะนิโลโทอริยสัจจันติเมพิกะเวปุเพอนันสุเตสุธรรมเมสุจักขงอุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอาโลโกทัปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโลโทอริยสัจจังสัจจิกาตัพันติเมพิกะเวปุเพอนันสุเตสุธรรมเมสุจักขงอุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอาโลโกทัปาทิ ตังโขปนิธางทุกขนิโ,โรโธอริยสัจจังสัฉิกะตันติเมพิกเวปุเพอนนุสุเตสุธรรมเมสุจากขงอุทภาปาธิยานางอุทภาปาธิปัญญาอุทภาปาทิวิชาอุทภาปาทิอาโลโกอุทภาปาติอีกทางทุกขะนิโรทคามินีปฏิปัาอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอนนุอันน, <c oughs> อน,นุสุเตสุธรรมเมสุ จากขงอุทัปทิญาณางอุทัปธิปัญญาอุทัปธิวิชาอุท <violet> ัปธิอาโลโกอุทัปธิตังโขปนิธางทุกขนิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจังพาเวตพันติเมภิกขเวปุเพอนนุณสุเตสุธรรมเมสุจากขงอุทัปทิญาณางอุทัปธิปัญญาอุทัปธิวิชาอุทัปธิอาโลโกอุทัปธิตังโขปนิธางทุกขะนิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาวิตติภาวิตันต,ต,ติเมพิกเวปุเพอ,อนันุสุเตสุธรรมเมสุจักขออุทาปาทิยานางอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอาโลโกุทาปาทิยาวะกีวันจักเมพิกาเวอิเมสุจักตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวัตสาการังยะถาภูตัง ยาณทัศนังณสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังพิกเวสเทวเกโลเกสมาลเกสัพหัมะเกสัมมกส,สมณะพามหัมนิยาปชายะสะเทวนุสัยยะอนุตตลังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจญาสิงยะโตจกักโหมพิกเวอิเมสุจตูสุอริยัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวทสากาลังยะถาภูตังยานทัศนัง โสวิสุทธังอโหสิอัถาหังพิกเวสเทวะเกโลเกสมารเกสัคัมหะมะเกสัสมณภพามหมาสสม,น,าาหมานิยาปะชายะสะเทวะมนุษสายะอนุตตรลังสัมมาสัมโพธิงอะิสัมพุทโธปัจญจญาสิญานันจะปะณะเมทัสานังอุทปาธิอากุปปาเมวิมุตติอายามันติมาชาติ นัตถิธานิปุณพะโวติอินทะมาวจพะควาอัตตมนาปัญจวัคิยาภิกขุพะคะวะโตภาษิตังอภินันทุงอิมัสสะมินจักปะนะเวยยกะลละนะมะสเวปะนะเวยยกะละนะสมิงพัญญะมาเนีายะสัมมะโตโกณทันยัสสะวิรชางวีตมะลางธรรมมจาจักขูทัาปาธิยังกินจิตสมุทัยยธรรมมังสัพพันตังนิโรธธรรมมันติ ปวัตติเตจักภคว,วัตาธรรมะจกเกภูมมาเทวาสัทมนุสสาวสุงเอตัมภควตตาพาลานาสิยังอิสิปตเนมิฆทายเยอ,อนุตตลังธรรมะจักกางปวัตตตังอปติวัตติยางสัมเนวะวาพาหมามเนนะวาเทเวนะวามาเลนะวาพา,วามหามุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติภูมานางเทวานางสัตทางสุดตะวา จาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุษสาวสูงจาตุมมหาราชิกานางเทวานางสัตทางสุตตะวาตาวะติงสาเทวาสัทธมนุษสาวสูงตาวะติงสานางเทวานางสุสัตทางสุตตะวายามาเทวาสัทธมนุษสาวสูงยามานางเทวานางสัตทางสุตตะวาตุสิตาเทวาสัทธรมนุษสาวสูง ตุสีตานางเทวานางสัตทางสุตตวานิมมาณรติเทวาสัทธมนุษสาเวสสงนิมมาณรตีนางเทวานางสัตทางสุตตวาปัลนิมิตวัสวตติเทวาสัทธมนุษสาเวสสงปรลนิมิตวัสวตตินางเทวานางสัตทางสุตตว่าพัมหามกายิกาเทวาสัทธมนุษสาเวสงเอตัมพะขวตาพาลานสิยังอิสิปตเนมิฆาทาเย อนุตตะลังทร,รมจาจักการปรวัตติตังอปปติวัติยังสัมมะเนวมาวาพามหมะเนนะวาเทเวนะวามาเลนะวาพามหม,ามุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติอิติหะเตนะะเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพามหะมโลกาสัตโธอภพุคัชิอยัญจทะทัสสะหัสสีโลกธา,าตุ สังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัป,ปะมาโนจักโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุละโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอ,อ,วอัฏโคภะควาอุทานาอุทาน,าานสิอัญญาสิวัตตะโพโกลทันโยอัญญาสิวัตตะโพโกลทันโยติอิติหิทางอายสัมมโตโกนทันยัสสะอัญญาโกลทันโยเตวะ วะนามังอโหสีติเจ็ดพุทธานุสติอิติปิโสภะควาอาหารหังสัมมาสัมพุโทโธวิชาจารณาสัมปันโนสุขโตโลกะวิทูอนุตตะโลปุริสธรรมะสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุโทโธภะควาติแปดธรรมานุสติ สวาขาโตพรวตตาธมโมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสิโกโอปนนญิโกปัจจัดตังเวทิตพโพวินยูหิติกวสังคานุสติสุปฏิปันโนพรวตโตสาวกสังโคอุชุปฏิปันโนพรวตโตสาวกสังโค ยายะปฏิปันโนภะควโตสาวะกะสังโคสามีจิปฏิปันโนภะควโตสาวะกะสังโคยะทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสสป,ปุคลาเอสัภะควโตสาวะกะสังโคอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกัลณีโย,อน,ะะนโยอนุตตะลังปุลยักเขตังโลกสัสติสิบจินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจักมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสโกปัจชังทัศมิงกินเนวาทัตาปิยังกันตังสาลิปุตโตพระวันตุเมสิทธิลาพังชนาะเยมณีจินดาปิยังจักท่านาสเพชนาพระหูชนะปิยังมะมะ สิบเอ็ดสักกตวาสักกตวาพุทธัตังโอสัทางอุตตะมังวะลังหิตังเทวมนุษสานังพุทธเตเชนะโสธินานัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปะสเมตุเตสักกตวาธรรมัตังโอสัทางอุตตะมังวะลังปาริลาหูปะสมนังธรรมเตเชนะโสธินานัสสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปะสเมตุเต สักตวาสังฆัตนังโอสัทธงอุตตะมังวลังอาหูเนยยางปาหูเนยยางสังฆเตเชนะโสธินานัสสันตุสัตนัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปะสเมตุเตอิติปิโสพระวาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกะวิทูอนุตตะโลปุริสัธรรมมสารถิสัทธาเทวมนุษยานังพุทโธพระวาติ สว่าขาโตพระควตาธโมสันทิตโกอากาลิโกเอหิปสิโกโอปนญยิโกปัจจัตังเวทิตพโพวินยูหิติสุปฏิปันโนพระควโตาสาวกสังโคอุชุปฏิปันโนพระควโตาสาวกสังโคยายปฏิปันโนพระควโตาสาวกสังโคสามีกิปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโคยาท่ทางจัตตาริปุริสายุคานิ อัทปุริสปุคลาเอสักพ,พขวโตสาวะกะสังโคอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกัลนีโย,อน,ะะนโยอนุตตะลังปุญยญเขตังโลกัสาติจินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนงังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังตะโพตันจามหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุบโบเสธิ กินจิเทโวเยสโกปัชชังทัศมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันกันตังสาลิปุตโตพระวันตุเมสิทธิลาพังชนะเยมณีจินดาปิยังจัทนังสัพเพชนาพระหูชนาปิยังมะมะสักกตวาพุทธะตังโอสัทางอุตตะมังวัลังหิตังเทวมนุษยานางพุทธเตเชนะสโธทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขา วูปะสัเมตุเตสักกตวาธรรมะรตานังโอสัตทางอุตตะมังวะลังปาลิลาหูปะสมมะนังธรรมเตเชนะสธทินานัสสันตุปัทวาสเพเพระยาวูปะสัมเมตุเตสักกตวาสังฆรตานังโอสัทางอุตตะมังวะลังอาหูเนยยงปาหูเนยยงสังฆเตเชนะสธทินานัสสันตุปัทวาสเพโลคาวูปะสัมเมตุเต อิติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตะโลปุริสัธรรมสารถิสัทธเทวมนุษสานังพุทโธภควาติสวาขาโตภควาตาธรมโมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปสิโกโอปัะญิโกปัจจัดตังเวทิตพโพวินยูหีติสุปฏิปันโนภควโตวสาวกสังโค อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตาสาวกสังคโคยายัปฏิปันโนภะคะวะโตาสาวกสังโคสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตาสาวกสังโคยะทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคะลาเอสะภะคะวะโตาสาวกสังโคอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกะระนิโยอนุตตะลังปุญญะเขตตังโลกัสติ จินนามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอราหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมงโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสโกปัดชังทัสมิงกินเนวาทัตาปิยังกันตังสาริปุตโตพภะวันตุเตสิทธิลาพังชนะเยมณีกินดา ปิยังจัตทานางสัพเพชะนาพระหูชะนาปิยังมะมะสกัตตวาพุทธรัตนานโอสัตทางอุตตะมังวะลังหิตังเทวมนุษยานางพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตตวะนัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปะสเมตุเตสกัตตวาธรรมรัตนานโอสัตทางอุตตะมังวะลังปาริลาหูปะสมานังธรรมเตเชนะโสทินานัสสัน ตุปัทถวาสัพเพพยาบูปะสเมตุเตสักรตวาสังฆรัตนานังโอสัตทางอุตตมังวะลังอาหุเนยยงปาหุเนยยางสังฆเตเชนะสดทินานัสสันตุปัตถวาสัพเพโลคาบูปะสเมตุเตสิบสองชินนะบัญชรชยาสานกตาพุทธเชตวามาลังสวาหานัง จตุสัจจาสพ,พังลัษมเยปิวิสุปรารสภาตันหังกะลาทะโยพุทธาอัตถวีสตินายกาสัพเพปติทิตตาไมหังมัทธเกเต,เตมุนิสลาศีเสปฏิทิิโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโลจเนสังโคปฏิทิิโตไมหังอุเรสัพพระคุณากะาโลหทะเยเมอนุรุตโธสารีปุตโตจทะททกขิเนโกนทันโยปิทิภคัสสมีโมคันลาโนจะวามเก ทักคิเนสาวเนไมหังอาสงอนันทาราหุโลกัส,สปโปจามหานาโมอุภาสงวามะสโสตะเกเกสัตโตปิดทิภาคัสมิงสุริโยว,วาปะพังกะโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงคะโวกุมากะกุมาลก,กัส,สปโปเถโลมะเหสีจิตตะวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาศิคุณากะโล ปุณโนอังคุลิมาโลจกอุปาลีนันทศิวะลีเถลาปัญจอิเมชาตาณรา,าเตติลากามะมะ,มะเศสสีติมหาเถลาชิติตาวิชิชตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถลาชิตะวันโตชิโนรสาชาลันตาสีละเตเชนะอังคะมังเคสุอสันธิตารัตนังปุระโตอาสิทขิเนเมตสุตกัง ทชักังปัชชโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมละปาริตันจักอาตาาติยะสุตตกังอากาเสชะท่านางอาสิเสสาปาการสันทิตาชินา,นานานาวะละสันยุตตาสัตตปาการะลังกาตาวาตะปิตาทสัญชาตาพาหิรัชะตุปัทวาอเสสาวินายังยันตุอน,นันตชินะเตชะสา วัสะโตเมสกิจเจนะสัทธาสามพุทธ,ธปัญชะเลชีนะปัญชะละมัชชมิวิหะลันตังมหีตะเลสัทธาปะเรนตุมังสัเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุขุตโตสุรโขชีนานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโคสังขานุภาเวนะชิตันตะลายโย สัตธรรมานุภาวะปาริโตจารามิชินะปัญชะเลติ